สวัสดีครับทุกคนนะครับใครมาทำน้ำหกไว้นะครับต้องเช็ดแล้วนะครับ นี่นะครับ เรามีกระดาษทิชชู่ที่เราพกมาแบบนี้ก็ใช้สะดวกมากนะครับ น้ำหกอะไรหกก็เช็ดได้สบายนะครับ ดูนะครับหนา ใช้ซับไปครับ ซับ ซับ แห้งแล้วนะครับนี่คุ้มค่ามากซื้อยกลังยิ่งถูกยิ่งคุ้มนะครับกดเลยกดเลย กดน้ำนะครับ ดูกดน้ำเย็น เย็นทันใจประหยัดไฟเบอร์ห้า แม้ว่าจะโควิดจะบางเบาไปแล้วนะครับแต่สเปรย์แอลกอฮอล์ก็ยังจำเป็นในการทำความสะอาด บางทีเราไปจับนั่นจับนี่มาออกไปข้างนอกมาก็ยังเป็น สิ่งที่ยังใช้ได้อยู่นะครับ กลิ่นหอมด้วยนะครับวันนี้กดเลยกดเลย อันนี้น้ำไม่ไหลนะครับ ก็ต้องใช้ขัน ฟิตพร้อมสอนลูกเสือพรุ่งนี้นะครับ
แน่นอนค่ะ แต่เจ็บ พรุ่งนี้เจ็บ
มันนวดตรงไหน
ฮะ แต่เจ็บอยู่นะพรุ่งนี้ มันนวดไม่ค่อยโดนจุดอะ มันไม่เหมือนของที่ระยองอะ
เฮ้ยสั่นแรงอยู่นะ
เซลฟี่อ๋อ เธอสั่งอะไรอ่ะ ได้กินข้าวแล้ว วันนี้มีข้าวละ อะไรนะ วันนี้หนูมีข้าวแล้วหนูซื้อลืมซื้อของเซเว่น
น้ำผึ้ง น้ำผึ้งอะไรเนี่ยกี่กรัมหนึ่งร้อยสามสิบกรัม
จนพรุ่งนี้มันจะเหมือนอยู่แล้ว
หวานมากก็เนี่ย ผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้หลายยี่ห้อมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้อันไหน ฉีดยุง ฉีดแมลงนะครับ ไบก้อน ชิลทอล์ก เลือกใช้ตามอัธยาศัย ที่เรา อยากซื้อใช้นะครับ จะชอบสีแดงมากเลยว่ะ ชิลทอล์ก เป็นที่หนีบผมขนาดเล็กนะครับ อันเล็กนิดเดียว นะเหมาะสำหรับคนผมสั้นแล้วก็พกพาสะดวกนะครับ ไม่ร้อนมากนะครับ ความร้อนก็พอเหมาะ มีสวิตช์เปิดปิดข้างในตรงนี้ด้วยนะครับ ควรเป็นคนผมอยากโศกนะครับ ต้องจัดทรงผม ตอนเช้าด้วย นี่ ดีมากเลยนะครับเนี่ย เล็กนิดเดียว แต่พกง่าย คนผมหยิกก็ต้องมีตัวช่วยนะครับ นี่คือสเปรย์ฉีดผมนะครับ ยี่ห้อเนี่ยใช้ดีมากล็อกอยู่ทรงนะครับ ขนาดขับมอเตอร์ไซค์ลมพัดไปก็ยังอยู่ทรงเลยนะครับ ใช้ดีมาก ควรใช้มาหลายปีแล้วนะครับ นี่ เงียบเลยนะครับ แบบว่าล็อกอยู่ทั้งวัน กดเลย อย่าช้า สาม สอง หนึ่ง action ถ่ายหนังบ่อย ถ่ายคลิปบ่อย ทำเรื่องสั้นบ่อยนะครับ สิ่งที่ต้องมีบางทีจำเป็นมากๆนี่เลยนะครับ สเลดนะครับ เป็นแบบพลาสติกอะคริลิก คงทนนะครับ เขียนได้นะครับ นำปากกามาเขียนตรงนี้ได้ว่าเป็นซีนไหน เทคไหนวันที่เท่าไหร่นะครับ ทำให้การทำคลิปวิดีโอของเราง่ายนิดเดียวนะครับ สาม สอง หนึ่ง action
วันนะ บอกข่าว
อะไรนะครับ
วันวันเมื่อเมื่อวันวันศุกร์จะเข้าไปรับรางวัลของดีเมืองจันทร์
อ๋อ สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้มีเหรียญพระนะครับมาแนะนำนะครับ เป็นเหรียญพระที่เป็นเกจิชื่อดังเลยนะครับ ก็สามารถที่จะให้เป็นของขวัญแก่ผู้ให้นะครับ มอบความเป็นสิริมงคลความโชคดี ให้แก่คนที่เรารักนะครับ สุขใจทั้งผู้ให้ สุขใจทั้งผู้รับนะครับ เป็นเหรียญที่ทำออกมาสวยงามมากเลยนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ มีระบุรายละเอียดชัดเจนเลยนะครับ เหมาะสำหรับเป็นของขวัญ และก็มีคุณค่าทางจิตใจมากเลยนะครับ นี่ นี่ก็ได้มาอีกหนึ่งกล่องนะครับ ทุกคนนะครับ เป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิดนะครับ วันพฤหัสบดีนะครับ ก็เป็นพระที่ทำจากโลหะชั้นดีเลยนะครับ สีทองสุกอลามสวยงามนะครับ เหมาะสำหรับเป็นของขวัญให้ตามวันเกิดนะครับ มีวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เจ็ดวันเลยนะครับ ก็แล้วแต่เราจะเลือกซื้อว่าเราจะเลือกซื้อแบบไหนที่เหมาะกับที่คนที่เราจะมอบให้เขาเกิดวันไหน หรือวันอะไรเช้าหรือเย็นแบบนี้นะครับ เราสามารถนำไปมอบเป็นของขวัญสุขใจทั้งผู้ให้สุขใจทั้งผู้รับนะครับ เป็นของขวัญที่มีคุณค่าทางจิตใจครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้มีเหรียญที่ระลึกมาแนะนำนะครับครูได้เหรียญ รัชกาลที่ห้านะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่ห้านะครับ เพื่อที่จะไปมอบให้กับน้องที่บรรจุข้าราชการได้นะครับ ก็เป็นที่ระลึกทางจิตใจนะครับ เพราะว่ารัชกาลที่ห้าท่านเองก็มีพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับระบบราชการมากมายนะครับ เพราะนั้นมอบสิ่งนี้มอบเหรียญรห้าให้กับ คนที่ได้ไปบรรจุราชการก็จะได้มีความก้าวหน้าทางอายุราชการ แล้วก็มอบในพิธีอื่นๆได้เช่นเดียวกันครับ พระพุทธชินราชจำลองนะครับ เป็นพระพุทธรูปที่ทำจากโลหะอย่างดีเลยนะครับ เหมาะสำหรับไปตั้งจัดตั้งโต๊ะหมู่บูชานำไปถวายวัดหรือเก็บไว้ในห้องพระเพื่อกราบไหว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ดูนะครับรายละเอียดทำค่อนข้างที่จะชัดเจนมากเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สนใจก็ลองกดดูในตะกร้าดูรายละเอียดได้เลยนะครับ
เฮ้ยร้านนี้มีมาปีเป่า